ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ครับ ข่าวดีครับ รัฐบาลเตรียมแจกของขวัญปีใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ โดยในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ รัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงการคลัง จะนำเสนอนายกให้พิจารณาเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี และมาตรการของขวัญปีใหม่ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ของขวัญปีใหม่ในยุคนายกหญิงแพทองธารของเราเนี่ยนะครับ หรือว่านายกหญิงอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ จะมีโครงการที่น่าสนใจไหม หรือจะเดินหน้าต่อเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทในเฟสต่อไปต้องรอลุ้นการประชุมในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ แล้วก็จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ คุณผู้ชมอยากให้โครงการอะไรกลับมาบ้างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนี้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ใครที่มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้ใต้ล่าง เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ